สวัสดีครับทองหล่อโมดิฟายครับผมวันนี้จะมารีวิวการซ่อม power class D 3,000 วัตต์ครับผมตัวนี้ No Logo ลูกค้าบอกว่า <laughs> เปิดอยู่ดีๆมันหายไปเลยช่างเขาอะเสียงมันหายมันขึ้นสีแดงครับผมตัวนี้ มัน protect ครับผมเดี๋ยวผมจะมาดูอาการเบื้องต้นว่ามันเป็นอะไรครับผมตัวนี้ สาเหตุ ที่มันขึ้นไฟแดงเนี่ยน่าจะมาจากสาเหตุอะไรครับผม วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู แบบช่างบ้านๆ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนอยากจะซ่อมเองเป็นครับผมก็เข้ามาดู ทางช่อง YouTube ได้ครับผมทองหล่อโมดิฟายครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม เพื่อจะเป็นกำลังใจเพื่อ ทำคลิปต่อไปครับผมไหนลองมาดูสิครับว่า อาการนี้ น่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรครับผมอันดับแรกก็อันนี้ผมเปิดฝาเลยนะครับอันดับแรกก็ดู ว่ามีรอยไหม้อะไรหรือเปล่าครับผม ทำไมมันถึงขึ้นแดง ทำไมมันถึงติดไฟแดงครับผมตัวนี้ อันดับแรกก็มาดูรอยไหม้ ดูว่ามีตรงไหนเจ้า R เจ้าทรานซิสเตอร์เล็กๆพวก C เซอร์บวมอะไรมีไหม มีอาการตรงไหนที่ว่าน่าจะบอกสาเหตุ แบบ ง่ายๆโดยสายตาไหมลองดูถ้าไม่มีอะไรไหม้เราก็ จะต้องเช็คแล้วว่าตัวไหนเดี๋ยวมาดูกันครับผมเดี๋ยวเอาไฟเข้าดูก่อน เอาไฟอยู่ไหน ช่างเบิร์ดวันนี้ช่างเบิร์ดมาเองครับผมมา เป็นมือกล้องให้ครับผมวันนี้ ไม่รู้จะยังไงวันนี้ป๋าส่งกบครับผมป๋าส่งกบอย่างเดียว วันนี้ เลยไม่ได้มาครับผมวันนี้ มันขึ้นไฟแดงจริงไหมมาดูกันอ๋อสองสีเลยครับผมอันนี้ไม่ใช่แดงละ แดงกับฟ้าครับผมตัวนี้อาการแบบนี้ ดูแล้วไม่มีอะไรไหม้ไม่มีรอยไหม้ไม่มีรอยเสีย น่าจะเป็น power supply MOSFET ครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆดูตัวแรกครับผมตัวชุดพวก อาการนี้น่าจะเป็นกับ MOSFET ครับผมภาคขยาย เดี๋ยวผมขันออกก่อน ขันออกก่อนขันออกก่อนตัวนี้แกะกล่องแล้วครับผม กาวยังไม่หลุดเลย ลูกค้าบอกเปิดอยู่ดีๆกำลังมันเลยเบสหายครับพี่เขาว่า มันเกิดจากสาเหตุอะไร บอกว่าเปิดเบาๆเองโอ้ยผมไม่เชื่อหรอกว่าเปิดเบาๆถ้าขึ้นแดงขนาดนี้ ก็ มันน่า จะเกิดจากอะไรน่าจะเป็น MOSFET หรือเปล่าครับผมตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกันเอาเดี๋ยว ตั้งมิเตอร์ไปที่คูณ1ก่อนครับผมเหมือนที่ผมบอก ทุกๆคลิป มาวัดกัน ไม่ง่ายยังไม่ต้องถอดครับผมวัดเลย จิ้มไปเลย ขา D กับขา S ครับผมตัวนี้ช็อตกันนะแสดงว่ามี3ขาช็อต ปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้นสุดอย่างนี้แสดงว่า ช็อตแล้วครับผมตัวนี้ MOSFET ช็อตแล้ว ขึ้นสุดแล้วไม่ลงค้างถ้าลงแสดงว่าไม่ช็อต ค่อยๆลง เพื่อนๆจิ้มที่ ขา D กับขา S โอ้บอกไปก็ไม่เข้าใจครับผมขา D กับขา S คืออะไร เอาเป็นว่าลองจิ้มดู3ขา3ตัวเนี่ยลองจิ้มดูเลยตัวไหนขึ้น ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าช็อตแน่นอนครับผม จะบอกขา G ขา D ขา S ก็คงจะไม่เข้าใจบางคน สำหรับ ช่างที่อยากซ่อมเองนะครับผมตรงนี้สำหรับคนที่อยากซ่อมเอง สำหรับ คนที่เป็นช่างแล้วก็ ไม่ต้องดูครับผมเพราะว่าซ่อมเป็นอยู่แล้ว สำหรับมือใหม่ที่หัดเล่น ก็อยากซ่อมเองอยากมีความรู้ก็เข้ามาดูได้ครับผม แต่อย่างช่างก็ไม่ต้องบอกก็ซ่อมเป็นอยู่แล้วครับผมคนที่เขาเรียนมาเดี๋ยวเรามาวัดกันดูตอนนี้มันเสียแต่ไม่รู้ตัวไหน วันนี้ผมจะไม่ถอดนะผมจะตัดเลยเอาแบบง่ายๆ เพราะว่ามันจะเสียเวลาครับผมว่า เดี๋ยวผมจะตัดเลยแล้วกัน เดี๋ยวเพื่อนๆตัดดูที่ มันจะมี3ขาลองตัดขาใดขาหนึ่งออกกัน ปึ๊บแล้วลองวัดดู มันจะมีตัวเสียอยู่ ปั๊บ ตัวนี้เสียละ ไม่เสียตัวนี้ไม่ขึ้นแล้ว นะครับผมลองวัด มันจะมี1 2 3ลองจิ้มขา2กับขา3ดูครับผมอ่านครับตัวเนี่ย2กับ3ปึ๊บนะช็อตแล้วครับตัวนี้เอาลองตัวนี้ดู ปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้ไม่ช็อตแล้ว ปึ๊บเนี่ยตัวนี้ไม่ช็อตแล้วขึ้นไม่สุดครับผมแสดงว่าไม่เสียละ3ตัวนี้ไม่เสียละ เนี่ยครับผมค่อยๆลงค่อยๆลงปึ๊บแสดงค่อยๆลงนี้แสดงว่าไม่เสียละครับผม ตัวนี้ขึ้นสุด แสดงว่า หมดวาระ ผมจะตัดออกแล้ว เอาตัวเสียออกไปแล้ว ผมเชื่อมกลับคืนก่อนอันนี้ซ่อมแบบรวดเร็วครับผม ซ่อมแบบรวดเร็วไวๆ จะได้ไปจวด ลูกค้าบอกไม่มีอะไรเปิดเลย เหงาเลยบอก เบสหายครับ เดี๋ยวช่าง จัดให้ครับผมแบบด่วนๆ วันนี้ แรงไม่ค่อยร้อนเลยวันนี้ อากาศเย็น แบบรวดเร็วครับผมแบบ ผมดูอะไรครับตัวนี้เป็นเจ้าตัวIRF 640ครับผมตัวนี้เป็นเบอร์60เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อนตัวไหนเสียครับมันจะช็อตสองฝั่งอ่ะเพื่อนๆมันต้องช็อตสองฝั่ง มันไม่ช็อตฝั่งเดียว ไม่รู้ตัวไหนผม เหมือนเดิมครับผมตั้งคูณหนึ่งมิเตอร์ตีสุดแสดงว่าช็อตแน่นอน ไม่เสีย ตัดอีกตัว ตัดอีกตัวเสียไหมเอ่ย ไม่เสียตัวไหนเนาะทีนี้ เพื่อนๆเอาขาสองกับขาสามมาผมวัดง่ายๆ ขาสาม น่าครับผมมาละตัวเสียตัวนี้แสดงว่า หมดวาระ หมดประจำการ จะขับเบียดตัวนี้ เป็นไง ต้มกันแบบจะๆเลยครับผม แบบบ้านๆ สายตาก็ไม่ค่อยดี ใส่กินผักบุ้งน้อยไปหน่อย วันนี้ อาร์ตี1,000 3,000 วัตต์
ถึงว่า
ไม่น่าถึง ครับผมเอา ตามที่เขาเขียนมา เอาเบิร์ดแล้ววันนี้ป๋ามาส่งกบปะเนี่ยตอนเย็นไม่มาป่ะ
ไม่มาแล้ว
ไม่มาแล้วป่ะ
คัดดี
เดี๋ยวเสร็จวันนี้ก็จะไป กินผัดกบเดี๋ยวมาวัดนอกวงจรดูครับผมจริงไหม ปึ๊บนาน ฟ้องครับ ปึ๊บ ตีสุดเสียนะครับไม่ใช่ว่าตีสุดแล้วไม่เสียไม่ขึ้นเลยนะครับผม <laughs> ตีสุดแสดงว่าเสีย ไม่ขึ้นเลยก็เสียตีสุดก็เสียครับผมเพื่อนๆ
คัดดีจีน
ชาร์จดีจีนครับผมตัวนี้
ราคาถูก
ครับ
ซ่อมง่าย
เอ้าอะไรไปไหนนะเบิร์ดมานี่ เดี๋ยวไปเอาอะไรวะ
ช่าง ช่วงรออะไร
มาแล้วอะไรมีเป็นตับ คัดดีใช่ไหม640โอเค โอเค640 640กี่นาทีแล้ววะ
9
9 นาทีเหรอ จะเป็นยังไงจะได้ไหม เสร็จไว้ก็จะได้ไปกินผัดเผ็ดกบหน่อย ตอนนี้ ซ่อมแบบตอนเย็นครับผมมันจะมืดหน่อย งานเร่งด่วน อันนี้ก็พักงานเครื่องเสียงครับผมวันนี้มาซ่อมแป๊บนึง ก็ตีตู้ทำซาวอยู่ครับผม ตอนนี้ แต่งานซ่อมก็ทิ้งไม่ได้ครับผมเพราะว่าลูกค้ามาเราก็ต้องซ่อมครับผมเพราะแต่ก่อนเปิดซ่อมอยู่ เดี๋ยวลูกค้างอนเนาะครับ เลยรับไม่ได้ ตอนนี้ก็ฝากติดตามชมหลังกระบะครับผม15 นิ้วตอนนี้ไม่จอดรถครับผมถอด liner ไว้ ถอด liner ทิ้งไว้ครับผมตัวนี้ ไม่ ได้จอดรถ ทางเวท นะครับผม ทางเวทซูมหลังกระบะ <laughs> จอดรถ เสียบไม้เสียบไม้ มืดก็มืดไป เอาทีนี้เสร็จแล้วครับผมตอนนี้ ดูที่มันจะ ใช่เจ้าสะพายมดเฟสตัวนี้หรือเปล่าครับผม ตัวอื่นก็ไม่มีไหมไม่มีอะไรครับผมถ้าเช็คแล้วอาการนี้ก็ เป็นไงครับ
ขอดูหน่อยไฟขึ้นอะไรไฟขึ้นสีอะไร
เนี่ยครับผม โอเค
โอเคครับแดงหาย
แดงหายครับผมอาการนี้เดี๋ยวเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ ทางช่องทองหล่อคาร์ออดิโอครับผมตอนนี้ รับซ่อมรับโมติดตั้งออกแบบเครื่องเสียงครับผม ก็จะได้ดูเครื่องเสียงไปด้วยแล้วก็ซ่อมไปด้วยครับผมตัวนี้ครบเซ็ต ครับผม
ซ่อมคลัตช์ดีครับซ่อมคลัตช์ดีภายใน10
นอกจากซ่อม
นาที
ครับผมตัวนี้ผมจะมาบอกมารีวิวเพื่อนๆเรื่อยๆคนไหนสนใจครับผมเกี่ยวกับงานซ่อมหรือจะเป็นเครื่องเสียงก็ดูได้ครับผมผมก็ รับออกแบบรับติดตั้งครับ ผม เดี๋ยวมาลองเสียงกันก่อนเกือบลองเสียงแน่ โอ้ยเกือบลืม เกือบลืมลองเสียงกันหน่อยเสียงออกไหม ไม่ใช่ขึ้นไฟสีฟ้าแล้วเสียงไม่ออก ต้องลองกันหน่อยครับผม โทรศัพท์อยู่ไหน เสียงออกแล้วครับผม จอดอก็ มาแล้วครับผมเสียงตอนนี้ โอเคครับ ก็เป็นอันว่า เป็นเจ้า วัดเฟส เบอร์640ครับผม ตอนนี้ก็ ขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมคลิปหน้าว่ากันไหมเอ้าป๋าหนานมาเยี่ยมแล้ววันนี้ ครับผมขอบคุณครับ